นี่มาสองเซียวเดี๋ยวมื้ออื่นจะมีจัดนักมื้ออื่นมาทุกคน Happy Chinese New Year เด้ออืมขอแก้ม
เอาแล้วแม่อี
เอามาขอคนละขาปะมาตัดกันเลย
กินไส้นี่
ต้องลองเป็ดพะโล้กินแบบ original กัน
ตัวแดงเค็ม
เออ มาทุกคนรสเป็นกลมกล่อมครับสนงอืมเอาสบายดีปีใหม่เพื่อนโอ้คือใส่เสื้อสีแดงงามได้ไหม
โอ้มันเน่า
นาวะหมูมีอย่างไรพี่น้องมือนี้มาจวดที่เก้าสายจวดก็ต้องจวดเลยเนาะ
บ่ามือเนาะ
มาเรา
อ๋อ
เอาอันนั้นไม่ยังก็มีโก้กับอัน Double Black ได้เลยมาพี่น้อง Happy Chinese New Year เด้อ Happy Chinese New Year ทุกๆคนเมื่อนี้มาแวะบ้านแชปตุ้ยมาสลองกันหน่อยหนึ่งก่อนท่านเลยอันนี้กับแก้มก็มีต้มไส้กับเจียวซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้เอาติดท่งนะ
ฮะหมดแล้วปรุงเลยนะเพื่อน
เออ
คนละครึ่งแล้วนะ
ไปแวะตลาด
ลองมาดูปรุงไม่อย่างนี้ Double Black
ตัวได้ดับเบิล
ตัวนี้แหละ Double Black Double Black เออ
อันนั้นเนี่ย
เบิ่งบ่ได้จะจอกมึงดูตรงน้อย
โอ้ก็พอดีหมดแล้วอืม
โนพุทธเข้าใจเข้าใจว่าจอกโอ้แนวละขวดตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเอา
เออมาโอ้โหใส่หมดเลยเอาตอนนั้นก็เบิดเลยมึงไงนะ
ใส่หมดเลย อืมมันจอบไข่เห็ดกองน้อยมาอีก
เออพอดีนะจอกหนึ่งนะโอ้ใส่หมดแก้วเลยเพื่อน
หมดแก้วแล้วแล้ว
อืม
สั่นซะอีก
โอ้โหญาติบ่เมาติฮะ
เออ
ญาติบ่เมาเปิดเวทีเปิดโซดาได้ก็เปิดโซดาเขาบอกกันนอนนะ
อืม
เนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะนะ
เออสั่นมัน
experience
จีดสตาร์ทเลย
เออโอ้เป็นจะแซ่บเนาะเพื่อนฟองซ่าซ่าน้ำเห็ดน้ำลายเฮ้ย <laughs> มันเป็นไปติดเหล้าหรอเฮานี่
โอ้กินทุกมือเนาะ
เออ
ซื้อดับเบิลมันเข้มกว่า
มาแดงมันแดงแล้วเอา
เอาในก็เนาะ
เอาเบิดซะมาครับแก้มเขาก็มี เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้โอ้เป็นแต่แซ่บเลยอุ่นใหม่ๆก็มันมีใส่ตันหรือว่าต้มใส่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวสุดยอดเลยพี่น้องเขาของแก้มมาเพื่อนมาทุกคนวันนี้มาสองเซียวมาชวด warm up กุดกินเอาซะ <laughs> แล้วบืนจะมีจัดนักบืนมาทุกคน Happy Chinese New Year เด้ออืม
หอมอ่ะ
หอมเนาะหอมแซ่บเว้ยอ่าสุดยอดมามาแก้มขาเป็ดพะโล้โอเคเอา
บ่เอาเลยเอาไหมให้
เอามาคนละขามามาตำกันนี่
กินไส้นี่
มาเมื่อเดียวมาตำขาเป็ด
เป็ดเป็ดยังนี่
เป็ดอ่าเป็ดพะโล้มาลองพี่น้องลองเป็ดพะโล้กินแบบ
พาโลอ่ะ
original กัน
จำโอ้
อืมโอ้แซ่บอยู่
อืม
บุเค็มเนาะ
บ่ตัวแดงเค็ม
เออเป็ดอบอ่ะ
อืม
จิ้มกับน้ำจิ้มมันนี่โอ้เป็นน้ำบืนคอยจัดนักเพื่อน
อืม
มาทุกคนอืมอืม
เดี๋ยวคิงว่า
รสเป็นกลมๆดีครับครับทุนงเนาะขาดอะไรก็จวด
เค็มน้อยหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เค็มมา ใส่ละ
อืม
เอามาลองมาดูเอา
อืม ผมบ่ได้เฮ็ดอัวเลือดดนนั้น
ว่าเค็มอะไรเลย
เอาดิจำเจ้า
มา มาลองใส่
กินยังกับข้านั้นเฮ็ดแค้ว
เอาเคี่ยวฟักตับอีกแล้วเว้ย
มัน มันไปงัดไปแงะโอ้ยำยังไงเนี่ย สองทิศแล้วยังเครื่องเครื่องอยู่
อู้ใส่นี่พี่น้อง ใส่ตันไว้ใส่ใหญ่นี่
เสียใหญ่
กินกับเจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ด กับแก้ม
ขอบคุณน้ำแจ่ว
เออ มาทุกคน อืม
ครับเนาะ
อืม ยำก็
วันนี้เลิกมา บ่ฮู้เฮ็ดหยัง ไปแวะห้านอันน่ะฟิลิปปินส์ ซื้อปลามาพันกิน
คนเดียว
เออ
อืม
ซื้อมาสามตัวเมียตัวหนึ่งลูก มันมักกินน่ะนะทอดปลาหมึก
เออ
ซื้อมันซ่องพาวปลาหมึกหน่อยเข้ากันยัดกับข้าว ก็ไปการตัวหนึ่ง
เป็ด
กินผู้ละตัวปลาเทลเปีย
ยัง
โอ้
มาเป็ดพี่น้อง อืม ครับ อืมนะ โอ้มันบุกเค็มโอเค
บ่เค็ม
แซ่บ เป็ดพะโล้ห้านี่แซ่บ
เอาเอาเตียนตัว
เออ ใส่แล้ว เข้าเข้าของแก้ม อืม สุดยอด เออ
แต่เฮานี่แหละเฮาบ่เป็น
ห้องเป็นอยู่
อืม
มีแต่ห้องเอา
เนี่ย
เออ
ฟังเสียงตัวเองจนน้ำตาไหลพุ่นแล้วเว้ย
เออ เอาลองมาดู
อืม อืม
เป็นยังไงเจ้า
อืม โอ้คักแจ่ว
ตำเองแซ่บเอง
อืม ลืมเอาขิงซะหน่อยหนึ่ง
เอา
แจ่วซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
อืม
มา
อืม
แบบคนซีรสนะ
โอ้แล้วจำละลาย
แบบ
ครับเชียว อืมจำน้อยบ่แซ่บหรอก
มาทุกคน เป็ดซีอิ๊ว แม่นตัว เป็ดพะโล้ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่เฮามักอัน ไก่มันเลย
อืม
ไก่ตัวไก่เย็นนั่นนะ
อืม
แต่มันเค็มแต่มันเฮามักไก่นั่นคัก มึงบ่เฮียนเอาสูตรเข้ามาต้มจากโตนะ
อืม ครับ
กระดูก กินคอมันนี่
อืม
แข้วบ่ดีเว้ยกินคอ กัดคอมันนี่แหละ คอ
คักอยู่อ่ะ
อืม แต่หูเรื่อง
เอา โอ้คักพี่น้องเอ้ย มาทุกคน มาจวดน้ำกัน ยกแม่ โอ้ ที่ใจใส่เลย กินแบบ original เลย มา
อยากไปกินอยู่บ้านเฮาข้าวหำหัวซีไข่
ยำกรอบๆ ใส่ในข้าวเลยย่านข้าวเดี๋ยวเบิดยุกว่า เนาะ
อยู่นี่บ่มีเนาะคำ
อืม
เขามีเครื่องเข้า ล้างออกจนหมด
โอ้จับมึงดูเอา เอาไป
แต่มัน
โอ้จำ
ไฮคอเลสเตอรอลเนี่ยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวโดนเอาเท่านึงว่าเป็นเป็นอย่างไรเพื่อน ใช้นี่เยี่ย ใส่เสียแดงเปอร์เจอร์โอ้โถ
จาดีกันลุงเสื้อแดงเนาะ
ไม่ได้ปาร์ตี้ เอา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
อืมเอาแล้ว
ขอกินเหล้ากินเบียร์ก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย